Fogg behavior Model ของ BJ Fogg อธิบายพฤติกรรมมนุษย์ได้น่าสนใจมากครับ คือตามหลักการนี้เนี่ย ถ้าเราอยากให้ใครสักคนทำอะไรบางอย่าง หรือแม้แต่ตัวเราเอง พฤติกรรมนั้นจะเกิดได้ง่ายขึ้นเนี่ย มันต้องมีองค์ประกอบครบทั้ง 3 อย่างครับ ทั้งแรงจูงใจที่ทำให้รู้สึกอยากทำ มีความสามารถ หรือว่าสิ่งนั้นมันทำได้ง่าย ไม่ยุ่งยาก และก็มีตัวกระตุ้นที่มาบอกให้เริ่มทำ ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไป โอกาสที่พฤติกรรมนั้นจะเกิดขึ้น มันก็จะน้อยลงครับ ถ้าจะให้คนออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ย ตามโมเดล Fogg เนี่ย มันต้องมีองค์ประกอบ 3 อย่างครบถ้วนครับ อย่างแรกคือ motivation หรือแรงจูงใจ คนต้องมีความต้องการที่จะออกกำลังกาย อาจจะเป็นเพราะอยากสุขภาพดี อยากมีรูปร่างดี หรืออยากหลีกเลี่ยงความเจ็บป่วยก็ได้ครับ อย่างที่ 2 คือ ability หรือความสามารถหรือความง่าย การออกกำลังกายนั้นต้องไม่ใช่เรื่องยุ่งยากหรือซับซ้อนเกินไป เช่น ถ้าฟิตเนสอยู่ใกล้บ้าน มีเวลาว่างออกกำลังกาย อุปกรณ์พร้อมใช้ แบบนี้ก็จะทำได้ง่ายขึ้นครับ และอย่างที่ 3 คือ trigger หรือตัวกระตุ้น ต้องมีอะไรบางอย่างมาช่วยเตือนหรือชักจูงให้เริ่มทำ เช่น มีการแจ้งเตือนในโทรศัพท์ มีเพื่อนมาชวนไปออกกำลังกาย หรือมีป้ายโฆษณาเกี่ยวกับการออกกำลังกาย ถ้ามีองค์ประกอบครบทั้ง 3 อย่างนี้ โอกาสที่คนจะเริ่มทำและทำอย่างต่อเนื่องก็จะมากขึ้นครับ